ได้คลิปแล้ว
อืม
นะไปเด้อบาทที่นี่
อ้าวบัดนี้แม่ครัว
เอาบ่เห็นบ่บ่เห็นบ่
แม่ครัวก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เด้อพุ่นน่ะแม่ครัว
เอา บ่เห็นกันแล้วคือสิบ่เห็นวะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ครับ อืมแม่ครัวกำลังเตรียมอุปกรณ์
คือสิบ่เห็นเนาะบาดนี้
มื้อนี้เราสิถวายเพลหลวงพ่อครับ พระเพิ่นสิมา
บ่แม่นสิอัน
เพิ่นมาบ้าน อืมน้ำยาขนมจีน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานน้ำ
ทอดไก
น้ำยาปลาทอดไก่
่ น้ำยาปลาผัดผัก
เออ ผัดผักติ
ผัดผัดรวม
เออ ผัดผักรวม
ของเธออีหยังไก่กันไก่บ่
ของผู้จัดการนี่
กันไก่แกงสมปลาทู
ก็เมนูไก่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไว้ตะเวนแล้วแต่ปังบังตีตีห้ากว่าหกโมงเช้านี่
มาเด้อบักปีก็เอามาอยู่ได้
ผมแกงปลาทู
แกง
ผมเห็นปลาทูสดอยู่ตลาด
ที่สวนเอาไปทายที่นี่
ก็เลยซื้อมาครับเพิ่นอยากปลาทูสด
ที่สวนเอาไปทายที่นี่นี่
นี่ อันนี้เป็นไก่ ไก่บ้าน
แกงได้เหนียวได้เหนียวก็ล่างออก
ไก่บ้าน
ส่งลำเพลินด้วยไหมคือยากแท้
แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นน้ำข้นข้นแซ่บแซ่บครับ ได้ปูนาสิป่นถวายเพล
โอ้ยเข้าไปอยู่ในห้องนะห้องซ้อมอะ
ปูนานี่
โอ้ยยังอุ่นเลย
ตำปูนาป่นถวายเพล
เออกำลังยากอยู่ เดี๋ยวให้พี่สนพาไปได้ไหม
เนี่ย
เออเออเดี๋ยวนี้จะทำกับข้าวกับยายวัน
มันมันมันจักอันนี้ไหมมันจักมันจักโมงไหนมันต่อไป
เออ เออเออเอออ่ะเดี๋ยวโทรบอกนางให้ โอเคกับข้าวอันกับข้าวพานั่นมะเดี่ยวทำอันอันอิหยังก่อก็ได้ต้มไก่กันไก่ตีกับแกงสายบัวปลาทู
ทอดไก่ทอดปลามีเบิดคือทอด
ต้มไก่ยังไงมาเดียวบ่ได้เฮ็ดต้มไก่เฮ็ดแล้วแล้ว
หมายถึงว่าไว้ให้พระอาจารย์น่ะ
แม่นแม่นกับของพานั่นล่ะ
แม่นเบิดมีทอดปลานำ
กันไก่แกงปลาทูสายบัวละป่นอีปู
ทอดปลาย่อน
ป่นปู
ทอดปลาย่อน
แล้วก็ทอดปลาย่อน แล้วก็สิพัดผักรวม
จ้าแล้วก็ทอดไก่
อ่าพี่สนถือให้หน่อย
แกงเขียวหวาน
เออ ซื้อผัดผักผักอันดอกผักซื้อแค่ลงแค่ร้อนอหย่างมาแล้ว
นำเสนอ เมนูเด็ดดิ
ผัดผักรวมน่ะ
มาครับมาดูครับพ่อครัวครับ
เขียวหวานเออ เตรียมเสร็จแล้วนี่กำลังจะ
พ่อครัวหรือแม่ครัวครับมาดูครับตามใหญ่แล้วครับ ผม
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกปั๊บกับจอยไปจะได้ไป
อันนี้คือน้ำพริก
เนื้อปูเนื้อปู
ตลาด พักกันจองก็ได้แล้วขนมเส้นก็ได้
เนื้อปูไง
นะครับ
แล้ว
อันนี้ทำคลิปใช่ไหม
ขาดแต่หอยนั่นแหละ หอยกับหน่อไม้กับแคบหมูนั่นแหละที่เจ้าจะตำป่าน่ะ
อันนี้คลิปใช่ไหม
กันจองซีมัดบักใหญ่ผุนเด้อมัดซ้ำเจ้าซื้อมาแต่ตลาดเมื่อนั่นล่ะ
เนื้อปู
โอเค โอเค เดี๋ยวไปบอกปั๊บให้
นี่ก็ แนวขัวพริกสมัยใหม่
โอเค เออ เดี๋ยวเก้าอี้เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปเอา เพราะว่ามันมีคลิปมีอะไรอยู่ที่เราถ่ายตอนเอาขึ้นรถน่ะ
แล้วก็จะตักเนื้อปูออกก่อน
จ้ะจ้ะ
ป่นปูครับพี่น้องครับป่นปูนา
ก็ไปแค่ตลาดนั่นแหละจะได้กลับมาทันเพลพระพอดีผลไม้ก็ได้แล้ว ส้มกับแตงโมก็ได้มาแล้ว
นี่พริกขั่ว
แมนหน่วยง่ายสามหน่วยอยู่ โอเค แตงโมแตงโมอะไรก็ได้เรียบร้อย ก็เหลือแค่เครื่องตำป่าเจ้านั่นแหละ เออ แมนแมนแคบหมู
พักกันจอไว้เด้อพักกันจอ
โอเคค่อยลงมาดูก็ได้ว่าจะเอาอะไรอีกจ้าจ้า
ขาดบ่ได้เลยเนาะตำปลานี่
แมนแมนแกงเขียวหวานก็ได้ครบมาหมดแล้วได้ทุกอย่างแล้ว โอเค
ขาดบ่ได้เนาะตำปลา
ฮะอันเพชรคือจังไก่ใต้น้ำนั่นไหมอ๋อเดียว เออบอกโลกโลกนั่นล่ะนั่นล่ะใช่ใช่ใช่เพราะว่านางไปตลาดบางลำพูนางก็ไม่โทรมาบอกเด้บัดนั้นบอกให้เขาสื่อไก่มาให้
โอ้ยพาเพิ่นไปกินต้มเสียนซื่อ
ฮะไก่นั่นของเขามีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในตู้เป็นบอมแม่วัน
แม่น
แล้วออเดียวก็ซื้อมาสามตัวไงเมื่อเช้านี่
สี่ตัว
โตสี่โตบักหลายหนึ่ง
สี่ ซื้อมาสี่ตัวเมื่อเช้านี่
อันนี้พริกปดพริกอะไร
อันนี้เขาเรียกป่นนี่
ปนปนอะไรปนปูเหรอ
ไม่ไม่คือออเดียวซื้อมาสี่ตัวทำแล้วเหลือเหลือของเราตัวหนึ่งยังไม่ได้ทำเพราะออทำไปแค่สี่ตัวจ้าจ้าจ้า
ป่นปู อืม
เป็นเล็กน้อยก็ได้
ป่นปู
ปรุงให้หมดเลยเด้อ
เอาเนื้อปูใส่
อาหารพร้อมเสีย
แม่ปรุงให้หมดแล้ว
มาไปปั๊บปั๊บให้ปั๊บไปส่งลำเพลินกับไอ้แม่จอย
อ่าปรุงให้หมดเลยเด้อก็จะเอารถไปล้างสายๆเออ
เอามานอนบนรถเหรอ
ก็จะเอารถไปล้างไปเก็บไปไปไปล้าง ไปล้างตรงนู้นนะตรงข้างร้านไอ้เสียโจ้อะ
อืม
มันจะมีหยอดเหรียญเห็นปะ
เออ
อันนั้นนะมันมีครบหมดเลยอุปกรณ์น้ำยงน้ำยาทั้งไม้ถูด้วยเดี๋ยวจะไปแวะหาเสียโจ้หน่อยล้างเสร็จ
บ่าวโจ้เสี่ยวบอสโจ
ใช่ใช่
เราบ่
มีอย่างกินเสียบๆบอเสีย
เราเราเราบ่มาผีบ่
เดี๋ยวจะไปต้มปลาร้าน้ำปลาร้าก่อน
บ่าวโจ้ บ่าวโจ้เดี๋ยวบ่าวโจ้เราบ่มาบ่
ฮะ
แกไม่รู้ถ้าแกรู้แกก็มาแล้ว
เราบ่รู้เราเลยบ่ได้มา
เออ
ไปดูครับผมพ่อครัวครับ หัวหัวหัวพ่อครัวหัวแมวครับผม
มาพี่
นี่เลยต้มน้ำปลาร้าเหรอต้มอะไรไก่ใต้น้ำเหรอ
ใส่แต่น้ำ
โอ้ยอย่างเงี้ยแซ่บน้ำเคี่ยวจนน้ำห้วนเนี่ย
อืมแต่ว่า
กลิ่นหอมเลย
มันไม่หยาบ มันไก่ไก่อ่อน
นั่นเหรอเคี่ยวไม่ได้เลย
ก็เคี่ยวได้แล้วก็เคี่ยวออกก็จบเลย
เละอีก อุ่นเบาไฟลง
อืม
พอเบาเบาไฟลงก็ได้ใช้ได้เลย น้ำงวนๆลงกันนี้หน่อย
เออ
ใส่
เราต้องเติมน้ำให้พอดีกับไก่ก่อน
ใช่ แล้วก็ใบมะใบมะกรูดใส่เยอะๆนั่นน่ะจะหอมเลย
หั่นใส่ไปแล้ว นี่
อืม
เฮ็ดขายอยู่ตลาดนัดกับบ่แซ่บปานนี้
อืม
แต่เสียนนท์ชอบมีน้ำหน่อยนะเนี่ย
นะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนอนนอนเนี่ยเนี่ย
นอนอืมต้องใส่น้ำปลายังไงอะ
ผมถอดไก่ลำเพิ่นก่อนเนี่ยสิสองโมงเลยสองโมงกว่า
คุณถอดไก่
ลำเพิ่นเนี่ยถอดไก่
ถอดไก่หมู
นี่แล้วถอดไก่ไปโรงเรียนทอดไก่ไปโรงเรียน
ทำไมโทรศัพท์มันเบาจัง ฮะ ท่านผู้การ
นะ
โทรศัพท์มันเบาจัง
อืม
เบาอยู่ติ
เบา ของผมนี่โหอย่างหนักเลย
อุ่นติล่ะ
ถ้าเดินก็ไม่เห็นสั่นเลยของผมนี่ว่า
โรงเรียน
อันนี้ไอโฟนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เบา
อุ่นทอดไก่
บ่อุ่นถอดไก่แล้วสิถอดไก่
โอ้
เอามาครับ
ทอดไก่ไปโรงเรียนก่อนสิบ่ทัน
เอากี่นาทีเอากี่นาที
สิบ่ทันเพิ่น
ทอดเท่าไรแล้วใส่
เจ็ดนาทีแล้ว
เออ นี่ละอืมอุปกรณ์ทำครัวครับพี่น้องเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ น้ำยาปลา น้ำยาปลาคอคนละ นี่ต้มแล้ว
สบายใจ
ทางนี้
สบายใจตรงนี้แหละเธอต้องไปตลาดกับพี่
นี่ พี่เปาแล้วกันนะเอ้าเอาพริกขึ้นใส่หน่อยแท้
ว่าเป็นกับเพชร
ตกลงซ้อไปเองใช่ไหมตลาดกับเจ้า
แม่ใจเยอะ
ฮะ
ฮะ
บอกไปบ้านใจเยอะ
ต้องใส่พริกอีก
อะไรนะ
ซ้อไปให้เจ้าไปตลาดกับเจ้าใช่ไหม
คือของน่ะมันมีหมดแล้วไง คือค่อยซื้อมา
นี่ครับพี่น้องครับ
แต่นี่คือแกไม่ไปคือให้คุณป้าไปส่งน้อง
เกือบหมดแล้ว ใช่ใช่ใช่เพราะว่ารถมันไม่มีที่จอดก็ต้องให้ปั๊บลงไปซื้อ
ปนปรูปนปรูปนแล้ว
ให้แกลงไปซื้อของกับจอยแหม แล้วก็ปั๊บขยับรถแหม
อันนี้ก็สิมันปูก็สิโปดเทิงครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
ถ้าแกไปกับเจ้า ถ้าซ้อไปกับเจ้าก็ไม่มีคนช่วยหิ้วของนี้
ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเด้อบัดนี้
บนรถคนมัน
ไปเก็บผักหอมนี่ครับพี่น้องครับผักหอมอยู่ต้น
ไม่ค่อยต้องทำแกงเขียวหวาน
อย่า
นี่หอมต้น เก็บสดๆ
แม่ขอเจ้าอ่อนหุงไม่ใช่เด้อ
เอาขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อพี่น้องครับ
หุงไม่แล้วแมันบ่
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับ
อันไม่หรืออันอันหุงหมดขึ้นนี่
อันใหม่หุงใหม่
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเฮ็ดกับข้าวถวายเพลหลวงพ่อครับ
เต็มหม้อเลย
ว่าแม่นอันอันหุงหมดขึ้น.